จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็จะรู้ว่าไอ้การกินอาหารเสริมกิน<ช>วิตามินะอะไรดีอะไรไม่ดีถูกต้องค่ะอุ้มก็จะเลือกกินเฉพาะสิ่งที่มันดีต่อสุขภาพเราจริงๆแล้วคือกินเราก็ต้องได้ผลอย่างตอนนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพตาตอนนี้ทุกคนมีปัญหาเรื่องสุข,<ช>สขภาพตาถ้าสมมติวันนี้เรากินอย่างอื่นไว้อสมองสมองคุณเชื่อไหมทุกวันนี้แม้กระทั่งพิธีกรเราเองอีนอตมันกินตามไม่ไหวเลยแกควรจะกินตัวนี้ถ้าสมมติหนึ่งเราอยู่หน้าจอความตลอดเวลาสอง เราอยู่หน้าจอโทรศัพท์ตลอดเวลาถูกต้องไหมสามเราอยู่หน้าไฟสามดวงตลอดเวลาก็ไม่ไหวเหมือนกันจะเอาหน้าเยอหลุไม่ไหวเหมือนกันตาท้ายวะต้อาไม่มีไฟอันนี้หน้าไม่สวยตาต้องยอมใช่ไหมยอมตาพลาใช่ไหมน้องอะไร จริงๆแล้วที่วันนี้น้องเลือกมาจากไอเอสมอลใช่ค่ะจากเอสมอลค่ะมันคืออาหารเสริมค่ะเป็นอาหารเสริมบำรุงบำรุงสายตาโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะเลยค่ะสสาหรับซึ่งซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือเขาจะมีสารสกัดนะคะต้นคือเป็นของไวตาเนเจอร์นะคะไวตาเนเจอร์เนี่ยไวต้าเนเจอร์นะคะเขาก็จะมีสารสกัดซึ่งแบบว่าเป็นแบบพรีเมียมนะคะธรรมชาติแล้วก็เป็นลูทีนกับซีแซนทินนะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะแล้วก็สารสกัดบิวเบอรี่นะคะซึ่งตัวไวต้าเนเจอร์พลัสเนี่ยนะคะของไอเอส เขาทานง่ายมากทานเพียงแค่ครั้งละหนึ่งเม็ดพร้อมอาหารจะเป็นมื้อไหนก็ได้อย่างที่บอกคือเราอ่ะเป็นคนที่ตาแห้งแล้วอุ้มแบบติดนิสัยว่าเป็นไหมเขาลูกนอนแล้วหลับไปแล้วอ่ะแต่เราต้องเล่นโทรศัพท์เปินมืดไฟเปินมืดซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพตาเลยแต่พอเราทานตัวนี้ค่ะอุ้มเห็นผลมากเลยว่าตาเราจากที่มันแห้งแล้วมันพลามัวคือมันก็ชัดขึ้นมันก็กระจ่างใสขึ้นดีมากๆแล้วตอนนี้เขาก็มีมาตรฐานที่แบบปลอดภัยมากๆเลยค่ะตัวนี้นะ ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออาหารดูทีแล้วก็อย่างที่บอกมันมีสารสกัดจากดอกดาวเรืองใช่ค่ะซึ่งมันก็จะมีส่วนผสมสกัดบิเวเบอรี่ถูกต้องไหมฮะก้ไวต้านเนจเจอพลาสตัวเนี้ยของ IS เอสมอรเขาบอกว่าไงรู้ไหม มันทานง่ายหนูกินวันละกี่แคปซูลลูกวันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นค่ะง่ายง่ายใช่ง่ายง่ายพอมื้ออาหารอาหารมื้อไหนก็ได้นึกได้ก็หยิบขึ้นมาทานได้เลยง่ายๆซึ่งที่จริงแล้วเขาผสมผสานเกี่ยวกับสารสกัดธรรมชาติด้วยนอกจาจะเป็นดอกดาวเรืองเนี่ยที่ให้สารสำคัญอย่างรูทีนนะฮะซิสติ สเตียรีนรวมไปถึงสารสกัดจากบิวเบอรี่นะ้ววิตามินเอตาบีชาสมัยเราเข้งมาดูสมัยดิเอทูจมีวิตามินเอตาบีชาซึ่งคุณรวมไว้าจะหนึ่งแคปซูลนี่เลยใช่ค่ะซึ่งมันก็เป็นวิตามินที่มันเป็นเรื่องของการบำรุงสายตาโดยเฉพาะอยู่แล้วอย่ารอให้ตาเราเสียแล้วมันจะรักษาไม่ได้จริงไหมคะเรื่องตานี่คืออะไรที่อสำคัญแล้วก็รักษาเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เรามีตาคู่เดียวเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีเราเรากินบำรุงรุ่นบำรุงเนี้ยเราทาครีมผิวได้แต่เรื่องดวงตาเรามีตาอยู่คู่เดียวแล้วทุกวันนี้เเราาาใช้ตยอะมก เราก็จะวันหนึ่งตามเ็าจะค่อยๆลดสาะแล้วไม่ใช่แค่แก่เราต้องกินนะคือเดี๋ยวนี้คนอยู่กับมือถือตลอดเวลาคอมพิวเตอร์แสงสีฟ้าเนี่ยมันทำลายดวงตาเด็กๆสี่ขวบลูกอุ้มอย่างเงี้ยก็ไอแพดแล้วอะค่ะอย่างน้องกินไปบางคนบอกโอเคแหละบางคนเนี่ยตอนนี้โลกที่ยอดทิดกันเนย ถ้ามันจะมีน้ำตาตาไม่แห้งเนี่ยถือว่าดีแต่บางคนทุกวันนี้โรคตาแห้งเยอะที่เป็นค่ะคุณหยอดตาเป็นใช่ไหมเป็นท่อลมแล้วตามันจะแห้งบางคนเขาจะต้องเริ่มหยอดน้ำตาเทียมนะดิฉันโมงมากหนุ่มแก่ก็คือฉันเห็นเพื่อนๆฉันเริ่มหยอดน้ำตาเทียมอายุเยอะขึ้นอ่ะ น้ำในตาเราจะน้อยเลยใช่แล้วเราโดนแสงนี้ตลอดทัเราก็เลยต้องทานนี่เลยค่ะไวตาเนจพลัสนะคะตัวนี้มันช่วยได้มันช่วยให้ตาเราชุ่มชื่นอใช่ค่ะจากที่เราตาแห้งๆเนี่ยเพราะว่าที่เราต้องหยอดตาเนี่ยไม่ต้องหยอดแล้วค่ะตอนนี้อุ้งมาทานมาต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ตาก็แบบว่าชุ่มชื่นมาไม่ต้องไปพกน้นตาาเทียมบ่อย